ดงผวา7
รถบัสไร้คนขับ กลุ่มวัยรุ่น5 คน บอย แนน พลอย ต้น และมิว หลังจากสอบเสร็จ ตัดสินใจไปแคมปิ้งที่ป่าในจังหวัดน่าน คืนนั้น ฝนตกปรอยๆ พวกเขานั่งรอรถบัสสายดึกที่ป้ายรถเมล์เก่าริมถนน ป้ายนี้ผุพังจนอ่านเลขสายไม่ได้ เสาไม้เอียงไปด้านหนึ่ง มีรอยขีดข่วนยาวๆ คล้ายเล็บขูด ชาวบ้านเคยเตือนว่าอย่ารอรถที่นี่หลังตะวันตกดิน แต่ทั้ง5 คนหัวเราะเยาะคิดว่าเป็นแค่เรื่องงมงาย รถบัสคันเก่าสีแดงสนิมเขรอะโผล่มาจากความมืด ไม่มีไฟหน้า ไม่มีป้ายบอกสาย เสียงล้อเสียดสีถนนดังกรอบแกรบเหมือนกระดูกหัก บอยโบกมือเรียก รถจอดชะงัก ประตูเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นภายในที่มืดสลัว กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเหล็กเก่าๆ ลอยออกมา พวกเขาขึ้นไปโดยไม่คิดอะไร ที่นั่งเต็มไปด้วยรอยขาดและคราบดำๆ คล้ายเลือดแห้ง บนเพดานมีรอยมือสีดำประทับอยู่เป็นแถว แนนมองไปทางที่นั่งคนขับ แต่ที่นั่นว่างเปล่า เธอสะกิดบอย บอกว่าไม่มีคนขับ บอยหัวเราะ คงมองไม่เห็นเองมั้งมืดๆแบบนี้ แต่แววตาเขาสั่นเล็กน้อย รถเคลื่อนตัวช้าๆ เสียงเครื่องยนต์ดังครืดๆ คล้ายคนหายใจติดขัด พวกเขานั่งกระจายกันไป แนนรู้สึกหนาวๆที่ขา เธอก้มลงดู เห็นมือสีขาวซีดยื่นออกมาจากใต้ที่นั่ง จับข้อเท้าเธอแน่น นิ้วเย็นเฉียบซึมเข้าไปถึงกระดูก เธอกรีดร้องสุดเสียง เพื่อนๆหันมามอง มือก็หายไปทันที แต่ทุกคนเริ่มรู้สึกแปลกๆ พลอยได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า ลงไปไม่ได้ คำนั้นพูดวนซ้ำๆ จนเธอปิดหูแน่น ต้นเห็นเงาคนยืนอยู่ท้ายรถ ร่างสูงผอมจนผิดมนุษย์ แต่พอมองดีๆ เงานั้นหายไป มิวรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่ต้นคอ แต่เมื่อหันไปก็ไม่มีอะไร รถเริ่มเร่งความเร็ว ถนนข้างนอกมืดสนิท ไม่เห็นต้นไม้ ไม่เห็นแสงใดๆ มีเพียงความว่างเปล่าที่ดูดกลืนทุกอย่าง บอยลุกไปเคาะประตูห้องคนขับ แต่ไม่มีใครตอบ เขาพยายามเปิดประตูฉุกเฉิน แต่มันล็อกแน่น มิวตะโกนว่า ดูนั่นดิ ทุกคนหันไป เห็นเงาคนยืนเรียงกันเต็มท้ายรถ ร่างสูงๆที่ไม่มีหน้า มือยาวลากพื้นจนเกิดเสียงกรอบแกรบ พวกมันค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เงาสะท้อนในกระจกเผยให้เห็นรอยยิ้มที่ฉีกยาวถึงใบหู แต่ไม่มีตาไม่มีจมูก เสียงหัวเราะแหบๆดังก้องในรถ แนนร้องไห้ ต้นคว้าค้อนฉุกเฉินทุบกระจก แต่กระจกไม่แตก กลับมีรอยเลือดสีดำไหลออกมาจากจุดที่ทุบหยดลงพื้นเป็นกองเหนียวๆ พลอยตะโกนว่ามันเข้ามาใกล้เราแล้ว เงาคนไร้หน้ายื่นมือยาวๆมาจับขอบที่นั่ง มือแต่ละข้างมีนิ้วเกิน5 นิ้ว บางนิ้วบิดงอเหมือนถูกหัก รถเริ่มสั่นแรงขึ้น เสียงเครื่องยนต์กลายเป็นเสียงกรีดร้องที่แหลมจนเจ็บหู บอยตะโกนบอกให้ทุกคนยึดที่นั่ง แต่จู่ๆรถหยุดกระทันหัน ประตูทุกบานเปิดออกพร้อมกัน เสียงลมพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นเน่าเหม็น ทั้ง5 คนวิ่งลงจากรถด้วยขาที่สั่น แต่พบว่าตัวเองอยู่ในป่าที่ไม่คุ้นเคย ต้นไม้รอบตัวสูงเฉียดฟ้า กิ่งก้านบิดเบี้ยวเหมือนแขนคน รถบัสหายไปจากถนน เสียงหัวเราะยังดังลอยตามมา พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า หวังหาทางออก แต่ยิ่งเดินยิ่งรู้สึกถึงสายตาที่จ้องจากความมืด มิวสะดุดอะไรบางอย่าง พอก้มดูเห็นเท้าคนขาดวางอยู่บนพื้น เลือดยังไหลซึมออกมา เขากรีดร้องถอยหลัง เพื่อนๆหันมามอง แล้วเห็นว่ารอบตัวมีชิ้นส่วนร่างกายกระจายอยู่เต็มไปหมด ราวกับเพิ่งถูกตัดใหม่ๆ แนนชี้ไปข้างหน้า เห็นเงาคนไร้หน้ายืนเรียงกันเป็นวง ล้อมรอบพวกเขา มือยาวๆ คลานเข้ามาใกล้ๆ พลอยล้มลง รู้สึกถึงมือเย็นๆ ที่จับขาเธอแน่น เธอกรีดร้อง แต่ไม่มีใครช่วยได้ เพราะทุกคนถูกเงาคนไร้หน้าล้อมไว้ ต้นพยายามวิ่งฝ่า แต่เงาคนตัวหนึ่งคว้าเขาไว้ บีบคอเขาจนตาเหลือก เขาร้องอึกอักออกมา ก่อนที่ร่างเขาจะถูกดึงหายไปในความมืด ทั้งสี่คนที่เหลือวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ป่ากลับเปลี่ยนไป ถนนโผล่มาข้างหน้าอีกครั้ง มีรถบัสสีแดงจอดรออยู่ ประตูเปิดกว้าง พวกเขาหยุดชะงัก ไม่รู้จะไปทางไหน เสียงหัวเราะดังใกล้เข้ามา บอยตัดสินใจพาทุกคนวิ่งไปทางอื่น แต่ไม่กี่ก้าว ถนนก็หายไป พวกเขาตกลงไปในหลุมลึกที่โผล่ขึ้นมาเอง ดินรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหว คล้ายมีอะไรดึงพวกเขาลงไปอย่างช้าๆ แนนมองขึ้นไป เห็นเงาคนไร้หน้า ยืนมองลงมา แล้วโบกมือให้ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบรองเท้าของทั้ง5 คน วางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบที่ป้ายรถเมล์แต่ตัวพวกเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย บนพื้นป้ายมีรอยเล็บขูดยาวๆ และกลิ่นเน่าที่ลอยคลุ้ง ชาวบ้านบอกว่ารถบัสคันนั้นไม่เคยมีคนขับ และคนที่ขึ้นไปก็ไม่เคยได้ลงมาอีกเลย ถนนกินคน กลุ่มเพื่อนร่วมงาน4 คน เอก อ้อย ปุ๊ และนุชขับรถตู้กลับจากงานเลี้ยงที่จังหวัดระยอง คืนนั้น ถนนมืดและเงียบผิดปกติ ไม่มีรถคันอื่น ไม่มีแสงไฟข้างทาง GPS นำทางให้เลี้ยวเข้าถนนสายเล็กที่ไม่มีชื่อ เอกที่ขับรถบ่นไปว่าทางนี้มันแปลกๆ แต่ไม่มีทางเลือกอื่น ถนนนี้แคบจนรถตู้แทบติดขอบ มีรอยยางรถยาวๆบนพื้น แต่ไม่มีรถคันอื่นเลย กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นเหม็นเน่าลอยมาแตะจมูก อ้อยมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเงาคนเดินตามรถช้าๆ ร่างนั้นไม่มีแขน ขาดำๆเดินด้วยท่าทางประหลาดเหมือนถูกหักครึ่ง เธอชี้ให้เพื่อนดู แล้วเงานั้นก็หายไปทันที ปุ๊ได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่ท้ายรถ คล้ายมีคนตีด้วยของแข็ง เขาหันไปดูแต่ไม่มีอะไร นุชรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่ต้นคอ เธอหันไปมองเพื่อนๆ แต่ทุกคนนั่งนิ่ง เธอเริ่มใจสั่นและบอกว่ามีอะไรในรถแน่ๆ แต่ไม่มีใครเชื่อ รถเริ่มสั่น เครื่องยนต์ดังครืดๆแล้วดับไป เอกพยายามสตาร์ทใหม่ แต่รถไม่ขยับ ถนนข้างหน้าค่อยๆเปลี่ยนไป พื้นถนนกลายเป็นสีดำสนิท ดูดซับแสงไฟหน้ารถจนมองไม่เห็นอะไร นุชกรีดร้อง เมื่อเห็นถนนข้างหน้ายกตัวขึ้นเหมือนปากยักษ์ รอยแตกบนถนนเผยให้เห็นฟันแหลมๆที่ทำจากหิน กลิ่นคาวเลือดลอยมาเต็มรถ มันไม่ใช่ถนน แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร ทั้งสี่คนพยายามเปิดประตูหนี แต่ประตูทุกบานถูกล็อกตาย ถนนเริ่มกลืนรถตู้เข้าไปช้าๆ เสียงกรอบแก๊บดังจากใต้ท้องรถ คล้ายมีอะไรเคี้ยวโลหะ เอกตะโกนให้ทุกคนยึดที่นั่ง แต่รถถูกดูดลงไปครึ่งคัน ปุ๊บมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเงาคนไร้แขน ยืนเรียงกันสองข้างถนน ร่างแต่ละตัวบิดงอเหมือนถูกบดขยี้ พวกมันค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ มือที่ไม่มีอยู่ยื่นออกมาจากอากาศ จับขอบหน้าต่างแน่น นุชกรีดร้อง เมื่อพื้นรถเริ่มร้อนขึ้น เธอก้มลงดู เห็นเลือดสีดำไหลซึมขึ้นมาจากรอยแตกบนพื้นรถ มันไหลขึ้นมาจนท่วมข้อเท้า กลิ่นเหม็นเน่าผสมกลิ่นคาวเลือดทำให้เธออาเจียนออกมา อ้อยพยายามทุบกระจก แต่กระจกไม่แตกกลับมีรอยเล็บขูดจากด้านนอกยาวลงมาเลือดสีดำไหลตามรอยนั้นหยดลงในรถเอกตะโกนว่ามันจะกินเราแล้วคว้ามีดพกจากกระเป๋าแทงไปที่พื้นรถแต่มีดจมลงไปในเลือดสีดำแล้วถูกดูดหายไปถนนยกตัวสูงขึ้นอีกรถตู้เอียงไปด้านหนึ่งปุ๊ตกลงไปกองกับเลือดสีดำเขากรีดร้อง เมื่อรู้สึกถึงฟันแหลมๆที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นรถมันแทงทะลุขาเขาเลือดจริงๆของเขาผสมกับเลือดดำจนแยกไม่ออกอ้อยพยายามดึงปุ๊ขึ้นมาแต่เงาคนไร้แขนคลานขึ้นมาบนหลังคารถเสียงเคาะดังถี่ขึ้น คล้ายมีคนนับสิบตีรถพร้อมกันรถตู้ถูกกลืนลงไปทั้งคัน เสียงกรีดร้องของทั้งสี่คนดังก้อง ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบไป เช้าวันรุ่งขึ้นตำรวจพบรอยยางรถตู้หยุดอยู่กลางถนนแต่รถและคนทั้งสี่หายไปเหลือเพียงกลิ่นคาวเลือดและรอยฟันประหลาดบนพื้นบนต้นไม้ข้างถนนมีชิ้นส่วนเสื้อผ้าของทั้งสี่คนแขวนอยู่เปื้อนเลือดสีดำที่ยังหยดลงมาชาวบ้านบอกว่าถนนเส้นนี้ไม่ใช่แค่ทางผ่านมันมีชีวิตและมันหิวอยู่ตลอดเวลา ไฟท้ายสีแดง กลุ่มวัยรุ่น6คนโอมแพทกิฟเบสจอยและตู่ขับรถไปเที่ยวทะเลที่ชลบุรีคืนนั้นพวกเขาเลือกใช้ถนนสายเก่าที่เลียบชายป่าเพื่อความตื่นเต้นถนนนี้มืดและเงียบไม่มีไฟข้างทางมีแต่ต้นไม้สูงที่กิ่งยื่นลงมาคล้ายกรงเล็บเสียงลมพัดผ่านดังสู้ๆผสมกับกลิ่นน้ำเค็มจากทะเลที่ลอยมาไกลๆ โอมที่ขับรถเห็นไฟท้ายสีแดงของรถคันหนึ่งอยู่ไกลๆเขาคิดว่าเป็นรถธรรมดาเลยขับตามไปเรื่อยๆแต่ยิ่งขับตามไฟท้ายนั้นยิ่งห่างออกไปแพทบอกว่ามันแปลกๆนะเพราะรถคันนั้นไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลย พวกเขาขับตามไปเกือบชั่วโมงไฟท้ายยังลอยอยู่ข้างหน้าโอมเร่งความเร็วแต่ระยะห่างยังเท่าเดิมกิฟเริ่มใจไม่ดีและบอกว่าเหมือนมันล่อพวกเราเข้าไปเลยจู่ๆไฟท้ายหยุดนิ่งโอมชะลอรถมองไปข้างหน้าเห็นรถเก๋งเก่าสีดำจอดขวางถนนตัวรถผุพังจนเห็นโครงเหล็กไฟท้ายยังสว่างอยู่แต่ไม่มีคนขับกิฟลงไปดูใกล้ๆแต่เมื่อเข้าไปถึงรถเก๋งหายไปทันที เหลือเพียงกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยคลุ้งเธอหน้าซีดและวิ่งกลับมาที่รถเบสได้ยินเสียงฝีเท้าดังรอบรถคล้ายมีคนเดินวนไปมาเขามองออกไปเห็นเงาคนยืนเรียงกันสองข้างถนนร่างนั้นไม่มีหัว มือถือไฟสีแดงที่สว่างวาบรถเริ่มสั่นไฟในรถกระพริบติดติดดับดับ เสียงหัวเราะแหบๆดังก้องจากทุกทิศ จอยกรีดร้อง เมื่อเห็นเงาคนไร้หัวกระโดดขึ้นท้ายรถ มันเคาะกระจกหลัง ด้วยมือที่เปื้อนเลือดโอมเหยียบคันเร่งสุดแรงแต่รถไม่ขยับเงาคนไร้หัวเริ่มคลานเข้ามาใกล้ไฟสีแดงสว่างจนแสบตาเงาคนไร้หัวโผล่มาจากใต้ท้องรถคลานขึ้นมาบนหลังคาเสียงเคาะดังถี่จนกระจกเริ่มร้าว แพทคว้ากระบองจากท้ายรถทุบไปที่เงาคนไร้หัวตัวหนึ่งแต่มันไม่สะทกสะท้านมือเปื้อนเลือดคว้าแขนเธอไว้เธอกรีดร้อง เมื่อรู้สึกถึงความเย็นที่ซึมเข้าไปถึงกระดูกเบสพยายามช่วยแต่เงาคนไร้หัวอีกตัวดึงเขาลงจากรถร่างเขาหายไปในความมืดเสียงกรีดร้องของเขาดังลอยมาไกลๆกิฟมองไปที่ถนนเห็นไฟท้ายสีแดงโผล่ขึ้นมาอีกนับสิบคู่ลอยวนอยู่รอบรถโอมตัดสินใจทิ้งรถพาทุกคนวิ่งลงจากรถเข้าไปในป่าแต่ยิ่งวิ่งยิ่งเจอศพไร้หัวนอนเกลื่อนพื้นบางศพยังขยับได้มือยื่นมาคว้าขาพวกเขาจอยสะดุดล้มเงาคนไร้หัวคลานทับเธอร่างเธอถูกดึงหายไปใต้ดินตู่กรีดร้องแต่เงาคนไร้หัวคว้าคอเขาไว้ปากที่ไม่มีอยู่ส่งเสียงหัวเราะแหบๆออกมา โอมแพทและกิฟต์คนที่เหลือวิ่งหนีจนถึงลานโล่งเจอรถเก๋งเก่าจอดรออยู่ไฟท้ายสีแดงสว่างวาบประตูเปิดออกเอง พวกเขาหยุดชะงักเสียงหัวเราะดังใกล้เข้ามา เงาคนไร้หัวโผล่จากทุกทิศ และยกรถของพวกเขาขึ้นหายไปในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบรถจอดอยู่กลางถนนไฟในรถยังติดอยู่แต่ทั้ง6คนหายไปบนกระจกหลังมีรอยมือเปื้อนเลือดนับสิบรอยและกลิ่นเน่าที่ไม่เคยจางบนถนนมีไฟสีแดงลอยวนอยู่ไกลๆชาวบ้านบอกว่าไฟท้ายสีแดงไม่ใช่รถแต่มันคือดวงตาของบางสิ่งที่เอาไว้ล่อเหยื่อ เงาโค้งมรณะ ในจังหวัดกาญจนบุรีมีถนนสายเก่าที่ตัดผ่านป่าถนนเส้นนี้แคบและคดเคี้ยวชาวบ้านเรียกว่าโค้งมรณะเพราะเคยมีอุบัติเหตุรถคว่ำตายนับไม่ถ้วนแต่ที่แปลกคือรถที่ตายที่นี่มักหายไปจากจุดเกิดเหตุไม่มีร่องรอยลากไม่มีซากเหลือราวกับถูกกลืนหายไปในความมืด ต้อมอายุ 28 ปีเป็นคนขับรถส่งของเขาต้องใช้ถนนสายนี้บ่อยๆเพื่อส่งของไปยังหมู่บ้านที่ห่างไกลคืนหนึ่งฝนตกหนัก จนมองแทบไม่เห็นทางต้อมขับรถกระบะเก่าๆคันหนึ่งด้วยความระวังแสงไฟหน้ารถส่องไปเจอแต่หมอกขาวหนายิ่งขับยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆเขาเปิดวิทยุคลายเหงาแต่คลื่นเริ่มจูนไม่ติดมีแค่เสียงซ่าๆดังแทรกเข้ามาเป็นระยะเมื่อถึงโค้งที่ชาวบ้านเล่าว่าหลอนที่สุดต้อมรู้สึกหนาวๆที่ต้นคอเขาลดกระจกลงเล็กน้อยเพื่อสูดอากาศแต่กลิ่นที่ลอยเข้ามาไม่ใช่กลิ่นฝนหรือป่ามันเป็นกลิ่นคาวเลือดผสมกลิ่นดินเน่าเขาชะลอรถมองไปข้างทางแล้วเห็นเงาคนยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เงานั้นสูงผิดปกติราว2 เมตรขายาวจนเหมือนถูกยืดออกศีรษะก้มต่ำจนมองไม่เห็นหน้า ต้อมกระพริบตาแรงๆคิดว่าแค่ตาฝาดแต่เงานั้นยังอยู่เขากดคันเร่งให้รถเคลื่อนไปช้าๆแต่ยิ่งขับเงานั้นยิ่งเข้าใกล้ถนนจนยืนขวางอยู่กลางโค้งต้อมเหยียบเบรกสุดแรง จนรถหยุดนิ่งแสงไฟหน้ารถส่องไปที่เงานั้นชัดเจนมันไม่ใช่คนร่างนั้นไม่มีหน้าศีรษะเป็นแค่ก้อนเนื้อสีดำที่บิดเบี้ยวมีแขนยาวลากลงถึงพื้นและขาที่ยืดจนเหมือนจะหักมันค่อยๆหันหน้ามาทางเขา แม้ไม่มีดวงตาแต่ต้อมรู้สึกถึงสายตาที่จ้องลึกเข้าไปในจิตใจต้อมตัวสั่นรีบเข้าเกียร์ถอยหลังแต่รถไม่ขยับเครื่องยนต์ยังดังอยู่แต่ล้อเหมือนถูกตรึงไว้เขามองไปที่กระจกมองหลังหัวใจแทบหยุดเต้นเงานั้นไม่ได้อยู่ข้างหน้าแล้วมันยืนอยู่ท้ายรถมือยาวๆวางพาดกระบะท้ายเงาสะท้อนในกระจกเริ่มบิดเบี้ยวมากขึ้นราวกับร่างมันกำลังละลายเป็นน้ำจู่ๆเสียงวิทยุดังขึ้นเองเป็นเสียงกรีดร้องแหลมๆที่ไม่ใช่ของมนุษย์ผสมกับเสียงหัวเราะแหบๆที่ดังวนซ้ำ ต้อมปิดหูแน่นแต่เสียงนั้นดังก้องในหัวเขากลั้นหายใจคว้ามีดพกในกระเป๋าแล้วตัดสินใจเปิดประตูวิ่งออกจากรถฝนสาดเข้าหน้าเขาวิ่งสุดชีวิตเข้าไปในป่าข้างหลังได้ยินเสียงลากอะไรบางอย่างตามมา เสียงนั้นดังกรอบแกรบเหมือนกระดูกหักผสมกับน้ำหนักที่ลากพื้น ต้อมวิ่งล้มลุกคลุกคลาน ขาของเขาเริ่มชา เขาหันกลับไปมอง ร่างนั้นตามมาจนเกือบถึง มันคลานด้วยแขนยาวๆ ร่างบิดงอเหมือนแมงมุมยักษ์ ศีรษะที่ไม่มีหน้า ยื่นมาจนเกือบแตะหน้าเขา ต้อมกรีดร้องสุดเสียง แล้วทุกอย่างก็มืดดับไป เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบรถของต้อม จอดนิ่งอยู่กลางโค้งมรณะ เครื่องยนต์ยังติดอยู่ แต่ไม่เห็นต้อมอยู่ในรถ รอบรถมีรอยขีดข่วนยาวๆ คล้ายเล็บขูด และกลิ่นคาวเลือดที่ลอยคลุ้ง บนเบาะหน้ามีมีดพกตกอยู่ข้างๆ มีรอยนิ้วมือสีดำ ยาวผิดปกติกดทับไว้ ชาวบ้านบอกว่า ต้อมคงเจอเงาโค้งมรณะแน่ๆ และคนที่เจอมันก็ไม่เคยได้กลับมาอีกเลย ถนนที่ไม่มีปลายทาง ในจังหวัดเชียงใหม่มีถนนลูกรังสายหนึ่ง ตัดผ่านป่าที่ยังไม่ถูกสำรวจ ชาวบ้านเรียกมันว่าถนนผีหลอก เพราะคนที่ขับเข้าไป มักเล่าว่าเห็นทางยาวไปเรื่อยๆ ไม่เคยถึงจุดหมาย บางคนขับจนน้ำมันหมด ก็ยังไม่เจอทางออก นิดอายุ 35 ปี เป็นพนักงานออฟฟิศที่ชอบขับรถเที่ยวคนเดียว คืนหนึ่ง หลังจากเห็นใน GPS ว่าเป็นทางลัดไปอำเภอใกล้ๆ เธอขับรถเก๋งคันเก่าออกไปตามถนนสายนี้ ฟ้ามืดสนิท ดวงจันทร์ถูกเมฆบดบัง ข้างทางมีแต่ต้นไม้สูงใหญ่ที่กิ่งก้านยื่นลงมา รูปร่างคล้ายมือ หลังขับไปได้ครึ่งชั่วโมง นิดเริ่มรู้สึกแปลกๆ ถนนเส้นนี้ไม่น่าจะยาวขนาดนี้ เธอมอง GPS แต่หน้าจอกระพริบแล้วดับไป เธอพยายามโทรหาเพื่อน แต่ไม่มีสัญญาณ เสียงลมพัดผ่านกระจกรถ เธอเริ่มใจคอไม่ดี ได้แต่บอกตัวเองว่าไม่มีอะไร จู่ๆ ไฟหน้ารถส่องไปเจอป้ายไม้เก่าข้างทาง เขียนด้วยสีแดงเลอะๆว่า จงกลับไป นิดชะลอรถมองป้ายนั้นด้วยความงุนงง แล้วตัดสินใจขับไปต่อ แต่ไม่กี่นาทีต่อมา ป้ายเดิมโผล่มาอีกครั้ง ทั้งๆที่เธอขับตรงมาตลอด แต่คราวนี้ป้ายเปลี่ยนเป็นคำว่า หยุด เธอเหยียบเบรกทันที รถหยุดนิ่ง เธอเริ่มใจสั่น เสียงเครื่องยนต์เงียบลงเอง นิดมองออกไปนอกกระจก เห็นเงาคนยืนอยู่ไกลๆข้างถนน ร่างนั้นผอมสูงผิดมนุษย์ ขายาวจนเหมือนเดินไม่ได้ มันยืนนิ่ง แล้วค่อยๆหันหน้ามา เธอกรีดร้องสุดเสียง เมื่อเห็นว่าใบหน้าของมันมีแค่ผิวหนังเรียบๆไม่มีตาไม่มีปากมีแต่รอยยิ้มที่ถูกฉีกยาวด้วยมีดนิดรีบสตาร์ทรถ แต่เครื่องไม่ติดเธอมองไปที่กระจกข้างแล้วเห็นว่าร่างนั้นไม่ได้อยู่ข้างถนนแล้วมันยืนอยู่ข้างรถเธอ มือยาวๆวางพาดกระจกมองเข้ามาด้วยหน้าเรียบๆนิดตัวสั่นและร้องไห้ออกมาเธอพยายามล็อกประตูแต่ประตูทุกบานเปิดออกเองพร้อมกัน เสียงลมดังสู้ๆ กลายเป็นเสียงหัวเราะแหบๆ ที่ดังวนในรถเธอมองไปที่เบาะหลังผ่านกระจกมองหลังเห็นร่างนั้นนั่งอยู่มือยืดยาวค่อยๆยื่นมาจับไหล่เธอความเย็นจากสัมผัสนั้นซึมเข้าไปถึงกระดูกนิดกรีดร้องสุดเสียง แล้วทุกอย่างมืดไป เช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อนของนิดตามหาเธอหลังจากติดต่อไม่ได้พวกเขาพบรถของนิดจอดอยู่กลางถนนผีหลอกประตูทุกบานเปิดกว้างแต่ไม่มีนิดอยู่ในรถบนเบาะหน้ามีรอยเล็บขูดยาวๆและกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยคลุ้ง GPS ถูกเปิดทิ้งไว้หน้าจอขึ้นคำว่าถึงแล้วชาวบ้านบอกว่าถนนเส้นนี้ไม่เคยมีปลายทางและคนที่หายไปมักกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน เป็นยังไงกันบ้างหลอนสะใจดีหรือเปล่ามาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้นะครับ